สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับการ comeback คุณรู้สึกว่ามันเป็นแบบก้าวใหญ่ของ PROXIE อยู่ คือตอนนั้นนะเราจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีแบบการการปล่อยเพลงแต่ละครั้งอะค่ะมันก็จะมีการปล่อยเพลงที่เป็น เป็นแบบเหมือนซิงเกิลปกติที่ก็จะมีการปล่อยออกมาตามไทม์ไลน์ที่ค่ายวางเอาไว้อะไรเงี้ยแต่สำหรับ PROXIE อะเรามีความรู้สึกว่าในมุมคนนอกเนาะในมุมคนนอกเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะมีการก้าวที่มันเป็น step ที่มันกว้าง step ที่มันใหญ่หรือ step ที่มันมีการทำงานอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมมากๆอย่างเช่นตอน ค่าความรู้สึกเราก็คือตอน ตอนที่ทำโซโล่คือคือเราเข้ามาดู PROXIE ช่วงตบปากแล้วก็พอสักพักระยะหนึ่งเขาก็ทำโซโล่ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นหนึ่งก้าวของ PROXIE ที่มันแบบเขาเสิร์ฟอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอีกก้าวหนึ่งที่ใหญ่ก็คือตอน Traffic ไหมที่เป็นแบบเป็นการทำงานกับ เออทีมทีมต่างชาติแล้วก็เป็นเพลงแบบ เป็นเพลงภาษาอังกฤษทั้งเพลงอะไรเงี้ยค่ะ mood มันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเนาะ แล้วก็มา Bad Shouty Bad Shouty สำหรับเราอ่ะมันคือมันเป็นเพลงเทศกาลที่ทำออกมาแบบตี ตีหูคนไทยแตกอ่ะเออเป็นเพลงแบบที่แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันเป็นแบบ ยุคทองมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาที่วันนี้ก็คือ PROXIE Band ผมไม่รู้ว่าแบบเขาเขาเป็น PROXIE Band หรือเปล่าแต่แบบ mood ที่คนนอกรู้สึกอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเนาะแบบเป็นก้าวที่แบบว่า ไปจับสายงานดนตรี มากขึ้นแบบว่ามีส่วนร่วมมากขึ้น แบบ ภาพลักษณ์ที่ออกมาให้ feeling แบบ ที่เป็น เป็นแบบเป็นไอดอลวง T-pop ไอดอลที่มีอีกหนึ่ง step ให้เราได้เสพได้ชมอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเป็นคนความตื่นเต้นแล้วก็ยังคงคอนเซปต์ผลงานที่เราชอบก็คืองาน art เจ๋งๆงานคอนเซปต์งาน ทรี ดี ของ PROXIE ที่แบบว่าสำหรับบุญก็คือบุญให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่าชอบงาน PROXIE มากนะคะ ก็เขาเสิร์ฟความเป็นเหมือนการพยากรณ์อากาศเออภาพแรกที่ออกมามันก็จะเห็นว่าแบบ มีแต่ละแบบเออมีฝนตกมีพายุหิมะมีพายุมีสปริงมีฝนเออมีอะไรอะแดดออกใบไม้ผลิอะไรเงี้ยคือเหมือนแต่ละคนของแต่ละ member ก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละสภาพอากาศแล้วถ้าเราคาดเดาไม่ผิดก็คือแต่ละสภาวะอากาศอ่ะเขาไปเปรียบกับความรู้สึกหรือความรักณช่วงเวลานั้นแบบว่า ความรู้สึกตอนเนี้ยมันเหมือนสภาวะอากาศนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็แล้วก็ได้พี่เต้ยจรินพรมาเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นนางเอก เอ็ม วี หรือเปล่าด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งใน เล่น เอ็ม วี ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยคือพูดยาวมาก พูดยาวมากแบบตื่นเต้น โอเค โอ้ปีสามพันยี่สิบห้า
มันดีที่สุดแล้วที่เธอเลือกเดินออกไปจากฉัน ที่เราเคยสัญญากันวันนั้นขอเธอโปรดลืมมันไปได้ไหม
โอ้
จงทำเหมือนว่ารักของฉันนั้นไม่เคยมีความหมาย ปล่อยความรักที่พังสลายกลายเป็นอดีตตรงนี้ ถ้าเธอจะไป ก็อย่าได้หันมามองที่ฉัน อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉันต้องกลับไปรักตัวเธออีกเลย
โอ้
ได้โปรดหนีฉันไปให้ไกลไม่ต้องก้ลับมา
โอ
เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอไหม
โห
ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไป
โอ้โห
มันดีอยู่แล้วที่ต้องร่ำลา
โอ้ ขนลุก โอ้
ถ้าเธอจะไป ก็อย่าได้หันมามองที่ฉัน อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉันต้องกลับไปรักตัวเธออีกเลย
รีเซ็ต
ได้โปรดหนีฉันไปให้ไกล
ขนลุกอ่ะ
ไม่ต้องกลับมา
ขนลุก
เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไม ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร
โห inner วิกเตอร์
ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้
ชอบเส อคุณมาก
มันดีอยู่แล้วที่ต้องลา หากไม่ได้แค่ live on my love ฉันและเธอทุกๆอย่างเรากับสลายหาย ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะวอนขอคนที่อยากกลับมาโปรดอย่าวนกลับมา พอมันมีเธอแล้ว everything's gone อยู่น้ำตาที่มันไหลมันจะช่วยได้บ้างพูดไปอีกสักครั้งคำบอกลาของเธอฉันจะจดและจำมันไปตลอดกาล ที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไป มันดีอยู่แล้วที่ต้องรำลา ถ้าไม่มีแล้วจะทำยังไง เพราะที่ผ่านมานั้นมีแต่เธอ ของบางอย่างพอมันหายไปก็ไม่มีอะไรมาแทนมันได้หรอกอ่ะ แม้ไม่ประสานและก็ร้องอยากกลับมา แต่ก็ยังคิดเธอจะกลับมาหรือเปล่าหยดน้ำตาที่มันไหลสุดท้ายไม่เคยช่วยและฉันนั้นต้องการให้เธอไป Oh, oh, ooh, ooh.
อืม อะไรอ่ะ ภาพสวยมากเลยอ่ะ <laughs> ปุ๊บแบบเพลงสี่นาทีแต่แบบให้เวลาตอนที่นั่งดูอะเรารู้สึกว่ามันเร็วมากอะเวลามันผ่านไปไวมากเลยอะ คือเพลงแบบ เพลงแบบวงแบนด์เลยอะแบบเรารู้สึกว่าแบบตั้งแต่แบบตั้งแต่เปิดมาด้วยแบบ จังหวะแบบ จังหวะโยกจังหวะโยกแบบโยกหัวไปมาอย่างเงี้ยมันเป็น mood แบบ mood อะไรใหม่ๆที่เราแบบปกติเวลาเราดู T-Pop Idol เราก็จะเห็นว่าแบบก็ในใน เอ็ม วี มันจะต้องมีแบบ เต้น perform อะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เราก็จะเห็นใน part ที่มันเป็นแบบเฮ้ยเป็นวงดนตรีอ่ะอันนี้แบบเฮ้ยมัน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 ให้ mood ที่มันต่างกันไปจริงๆนะมันแบบ เหมือนแบบตัวเพลง PROXIE เองเพลงอื่นๆกับเพลงนี้ก็แบบ mood มันก็จะต่างกันเลยอ่ะแบบ mood ตอนนั่งดูอ่ะ คือมันจะแบบเป็น feel คือปกติเวลาเราดูใช่ป่ะเราก็จะโฟกัสเนื้อเรื่องโฟกัสแบบ เฮ้ยเต้นยังไง perform ยังไงเพลงยังไงแต่ครั้งนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนเราปล่อย feel อธิบายไม่ถูกอะเหมือนแบบ เหมือนเรานั่งอยู่ในร้านแล้วเขาก็เปิดเพลงแล้วมีวงดนตรีเล่นสดแล้วเราก็นั่งปล่อย feel แบบ แล้วก็ซึมซับความเจ็บปวดเข้าไปอย่างนั้นอะมันเป็น mood อันนั้นมากกว่าเออซึ่งเราเรา รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น mood ที่เราได้เราไม่ค่อยได้ฟัง mood แบบนี้เพราะช่วงช่วงนี้เราก็ฟัง T-pop เยอะใช่ไหม mood มันก็จะเป็น mood ที่มันเป็นแบบเป็นเพลง perform เป็นเพลง เออเป็นเพลงอีก mood หนึ่งมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งพอได้ฟัง mood แบบนี้มันก็เอ้ยมันก็เป็นอีก feel หนึ่ง เรารู้สึกว่าเพลงอ่ะมัน อยู่ดีแล้วที่ต้องลาคือแบบ เออ I'm good แล้วอ่ะไม่ต้องกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวขอไปดูอีกรอบเรารู้สึกว่าภาพมัน เราชอบภาพที่มันสื่อสาร เอ่อความรู้สึกผ่าน สภาวะอากาศอะแบบของอองลีที่เป็นแบบเกล็ดหิมะแล้วก็ยืนแบบดูเยือกเย็น ของพี่กัน พี่กันนี่เป็นเอ่อ heat wave ป่ะแบบ fire fire แบบมีความเดือดแล้วก็เข้ากับการแรปของพี่กันพี่กันกับโชกุนเป็นเป็นมีเออมีมีวิกเตอร์พี่กันโชกุนป่ะที่แรปอะซึ่งแบบของของวิกเตอร์รู้สึกเป็นสปริงไหมของพี่กันกับกุลเป็นเหมือน พายุของกุลเป็นพายุของพี่กันเป็นแบบ fire มันให้ mood แบบเวลาเขาแรปแล้วมันก็ เหมือนแบบสภาวะอากาศมันเข้ากับช่วงท่อนนั้นของเขาอะไรอย่างเงี้ย ชอบฝนตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูอีกรอบ เดี๋ยวนะ รอยนี่คอมอ่ะแบบล้างคอมใหม่มันงงๆมากเลยตอนนี้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ขอทำความเข้าใจ เหมือน เหมือนพีเตอร์เป็นแบบ คนคนนั้นที่เป็นคนแบบเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือน PROXIE ร้องแล้วร้องเพื่อบอกว่าแบบให้เขาไปเถอะไม่ต้องแบบดีอยู่แล้วที่ต้องลาแต่แบบเหมือนเหมือนคนที่ยังยื้อไว้อยู่คือตัวพี่เต้ยถูกไหม พี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คืออะไรอะ พี เอ็กซ์ ดับเบิลยู มันมันคืออะไร มันคือแบบองค์กรที่พยากรณ์อากาศอันนี้เหรอ นี่แบบ ชอบอะกราฟกราฟิก แบบยี่สิบสาม July เป็นปีปีสามพันยี่สิบห้าก็คือแบบอนาคต พันปีอะ <laughs> ไปไกลคือ PROXIE ไกลมากอนาคตพันปีเลยอะ พันปะพันดิพัน
มันดีที่สุดแล้วที่เธอเลือกเดินออกไปจากฉัน ที่เราเคยสัญ
Would you like to clear all the memory?
ญากัน วันนั้นขอเธอโปรดลืมมันไปได้ไหม
คือแบบโปรดลืมมันไปได้ไหมอ่ะก็คือแบบเหมือนเขาถามว่าแบบ you จะเคลียร์ memory ของ you ไหมแต่แบบพี่เต้ยเลือกที่จะ say no ใช่ปะแล้วแบบแต่ว่า PROXIE ร้องเพลงเพื่อบอกว่าโปรดลืมมันไปได้ไหมอ่ะแบบโปรดเคลียร์มันเถอะอะไรอย่างงี้ปะ
จงทำเหมือนว่ารักของฉันนั้นไม่เคยมีความหมาย ปล่อยความรักที่พังสลายกลายเป็นอดีต
ชอบไว้ความรักที่พังสลายมันดูแค้นอะดูแบบมันดูเค้นความรู้สึกอะเราชอบจัง
ปล่อยความรักที่พังสลายกลายเป็นอดี
เนาะ
ต ตรงนี้
โอ้ยของพี่แล้วก็ detail คือของพี่ตอนแรกมันยี่สิบสี่องศาแล้วพอมาเป็นพี่กันกูก็เป็นสี่สิบองศาเพราะมันคือ heat wave ปะ
ถ้าเธอจะไป ก็อย่าได้หันมามองที่ฉัน อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉั
สวยอะ
นต้องกลับไปรักตัวเธออีกเล้
โอ
ย ได้โปรดหนีฉันไปให้ไกล
จังหวะดีมากเลย
ไม่ต้องกลับมา เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไม ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร
โอ้ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อดึงดันอะไรแบบ เข้าแบบภาษาเข้าไปหมดเลยอะ
ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไป มันดีอยู่แล้วที่ต้องร่ำลา
มันดีอยู่แล้วที่ต้องลำลา พูดได้ไหมว่าชอบเสื้อโชกุนมากตอนเห็นครั้งแรกแบบ <gasps> เมนเสื้อรูมาก สะใจอะชอบชอบโอ้โหอะ
ถ้าเธอจะไป ก็อย่าได้หันมามองที่ฉัน อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉันต้องกลับไปรักตัวเธออีกเลย ได้โปรดหนีฉันไปให้ไกล
เขารี restart reset เพื่ออะไรอะ reset แบบทั้งหมด เพื่อเริ่มต้นใหม่หรือ reset ทั้งหมดเพื่อลืมมันไปอะ
ต้องกลับมา
มัน reset ปะ
เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไม
โห
ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไป มันดีอยู่แล้วที่ต้องลำลา How can I can't live without you my love ฉันและเธอทุกๆอย่างราวกับสลายหาย
โอ้ หอม
ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะวอนขอคนที่อยากกลับมาโปรดอย่าวนกลับมา พอมันมีเธอแล้ว everything's gone อยู่น้ำตาที่มันไหลมันจะช่วยได้บ้างพูดมาอีกสักครั้งคำบอกลาของเธอฉันจะจดและจำมันไปตลอดกาล ที่ต้องยื้อ
ฉันจดและจำมันไปตลอดกาล
ดึงดันอะไร
โอ้โหอองลีแบบ
ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไป
เขาเหมาะกับไว้แบบ เจ้าชายน้ำแข็งเนาะ
มันดีอยู่แล้วที่ต้องรำลา ถ้าไม่มีแล้วเธอทำยังไงเพราะที่ผ่านมานั้นมีแต่เธอ
โอ้
ของบางอย่างพอมันหายไปก็ไม่มีอะไรมาแทนมันได้หรอกอ่ะแม้ไม่ประสานและก็ร้องอยากกลับมา แต่ก็ยังคิดเธอจะกลับมาหรือเปล่าหยดน้ำตาที่มันไหลสุดท้ายไม่เคยช่วยและฉันนั้นต้องการให้เธอไป Oh, oh, ooh, ooh.
ตกลงเขาเลือกที่จะเก็บไว้ใช่ไหมใช่ไหม คือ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 อันเนี้ยหมายความว่าเขาเลือกที่จะเก็บแบบไม่ไม่ยอมปล่อยไปปะ I'm not good แล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเอาจริงมันเป็นดีใจที่ได้ฟังไว้เพลงใหม่ๆอ่ะแบบเหมือนแบบ เหมือนมันเหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าการตาม T-Pop มันสนุกที่เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มันแบบจริงๆมันก็มีความหลากหลายให้เราได้เสพอยู่แล้วตลอดเวลาอยู่แล้วอะแต่เราก็ยิ่งชอบเข้าไปที่แบบว่าทุกๆคนก็แบบเหมือน เหมือนแบบทุกคน เสิร์ฟอาหารที่หลากหลายให้มาให้แบบแฟนเพลงได้ฟังกันแฟนคลับมันไม่ใช่แค่แฟนคลับอ่ะมันคือการเสพการส่งให้แฟนเพลงด้วยอ่ะ คือแฟนคลับเขาฟังอยู่แล้วใน part ของการเป็นแฟนคลับถูกไหม support ศิลปินแต่ว่าเราเชื่อแหละว่าทุกๆวงทุกๆคนที่ผลิตผลงานออกมาล้วนอยากให้คนที่เป็นแฟนเพลงอยากแบบมีแฟนเพลงด้วยอ่ะซึ่งมันก็มันเป็นโจทย์ที่ยากเรารู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับ T-Pop ที่ เอ่อ วงการของ T-Pop อะมันยังมันยังไม่ได้กว้างขนาดนั้นต่อให้เรารู้สึกว่าโอเคมันกว้างขึ้นมากแล้วแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ ไม่ขนาดนั้นอะเออคนคนนอกคนแบบ คนอื่นอะที่เขาไม่ได้เป็นแฟนเพลงเลยแฟนคลับอืมซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นอีกก้าวนึงที่เรารู้สึกว่ามันมันเหมาะกับการฟังที่ไม่ใช่แค่แฟนคลับแต่สามารถที่จะแบบเสิร์ฟแฟนเพลงให้ฟังใน mood ที่มันต่างออกไปได้อะไรเงี้ยอันนี้เราชอบตรงนี้นะแล้วก็อย่างที่บอกแหละงานงานของ PROXIE อะเราชอบอยู่แล้วเราชอบการที่เขาเล่า เขาเขาวางคอนเซปต์แล้วคอนเซปต์เขาอ่ะมันมันทำถึงได้อ่ะมันทำถึงอ่ะแบบ มันทำให้เราเชื่อว่า เขาตั้งใจทำคอนเซปต์อันนี้ออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยอันนั้นคือเป็นสิ่งที่บุญชอบ บุญชอบงานคอนเซปต์งานแบบ งาน detail ต่างๆงานที่วางว่าแต่ละคนมี character เป็นอากาศอันนี้อันนี้นะมีสัญลักษณ์มีแบบเครื่องดนตรีที่เป็นแบบหมุนๆอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วของงาน PROXIE นะคะอันนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นอีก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 ความรู้สึกหนึ่งเวลาเราดู คือแบบปกติเวลาเราดูอย่างที่บอกแหละ เราจะรู้สึกว่า perform ยังไงเต้นยังไงงุ่งงิ่งงั่งอะไรแบบเยอะเยอะเยอะสิ่งในหัว เวลาเราดู เอ็ม วี react ครั้งหนึ่งมันจะเยอะในหัวมาก แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้วแบบ มันไม่ยุ่งเหยิงในหัวขนาดนั้นอะมันจะเป็นอะไรที่แบบ เนี่ย mood อย่างเงี้ย mood นั่งฟังแล้วก็โยกโยกโยกแล้วก็แบบซึมซับเนื้อร้องที่เขาร้องออกมามากขึ้นเออโอเคโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกัน อี พี เอ้ย ไว้เจอกัน React หน้าของ PROXIE นะคะบ๊ายบาย.